I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับทุกท่านเข้าสู่ช่องของ ดรีม มอเตอร์ บางบัวทองนะครับ วันนี้โดยผมนะครับชาญชัยคนเดิมนะครับ วันนี้ก็ นานๆจะมีรถสไตล์นี้เข้ามาสักครั้งหนึ่งก็เลยอยากนำเสนอให้กับทุกท่านที่สนใจนะครับ ดูนะครับว่ารถตัวนี้ก็คือรถสายของ รถบรรทุกพร้อมเครื่องทำความเย็นนะครับ วันนี้ขอเล่าเรื่องราวของรถก่อนละกัน รถตัวนี้จะเป็นรถยี่ห้อฮีโน่นะครับ ปีที่จดทะเบียนก็คือ 2560 นะครับ จดปีทะเบียน 60 นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์นะครับ 150 แรงม้านะครับ ตัวความยาวของรถก็คือสเปค 4 เมตร 30 เซนนะฮะ 4 เมตร 30 เซน สภาพของรถก็คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบมากเลยนะครับ รถคันนี้เรียนทุกท่านตามตรงนะครับว่าไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ เป็นหัวเดิมมาจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ เป็นรุ่น XZU 650R นะครับ ถ้าเป็นรหัสตังเป็นทางการของเขา แต่พวกเราก็จะเรียกกันว่า Hino Expert Hino Expert นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหัวเล็กนะครับ เหมาะที่จะเข้าในซอย เหมาะที่จะเข้า ตามซอยแคบๆ หรือว่าตามตรอกแคบๆนะครับ ไม่ใช่รถแบบ ไซส์ big นะฮะเป็นไซส์ออกจากมินิด้วยซ้ำไปนะครับ หัวก็หัวเล็กๆนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ น่าสนใจคือ สมรรถนะของรถคันนี้เล็กแต่จิ๋วนะครับ เครื่องยนต์เนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ผมลองขับดูแล้วรถพวกนี้อัตราการเร่งดีมากนะครับ แล้วก็ ล้อเนี่ยก็จะเป็นล้อแม็กจากห้างมาเลยเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ แล้วก็จะเป็นยางเรเดียลทุกเส้น ยี่ห้อมิชลินทุกเส้นเลยนะครับ ของเดิมรถคันนี้เนี่ยสเปคของการต่อตู้ของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า รถคันนี้เป็นรถที่ต่อเป็นเครื่องทำความเย็นนะครับ เป็นเครื่องยนต์ที่เชื่อมโยงกับเครื่องยนต์เครื่องทำความเย็นเนี่ยจะเชื่อมกับเครื่องยนต์ของรถโดยที่ไม่ได้แยกเครื่องนะครับ เพราะว่ารถตัวนี้มันไม่ใช่รถไซส์ใหญ่อะไรนะครับ อุณหภูมิเนี่ย สามารถที่จะ ได้ติดลบอยู่ที่-10 องศานะครับแต่ถ้า-10 องศาได้เนี่ยเวลาที่ลูกค้าจะโหลดสินค้าประมาณความเย็นที่-18 องศาเนี่ยสามารถที่จะ ทำงานได้เลยโดยที่ไม่ต้องรอนะครับ18 องศาสอดสินค้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะปรับ เข้าไปในอุณหภูมิที่เราต้องการทันทีนะครับแล้วก็ เรามาดู สภาพตู้นะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับ ตู้ใบนี้ต่อที่อู่เบิ้มการช่างนะครับอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราหรือที่หลายๆคนชอบเรียกกันว่า8ริ้วนั่นแหละครับเนี่ยฮะต่อมาจากที่อู่เบิ้มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าสภาพภายในตู้เป็นยังไงนะครับส่วนสภาพตัวรถเนี่ยผมเรียนตามตรงเลยนะครับว่ารถคันนี้ผมยังไม่ได้ทำอะไรนะฮะแค่ผมล้างออกมาเฉยๆก็อยู่ในสภาพนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่จะเป็นมาตรฐานของดรีมมอเตอร์ก็คือเราจะเช็คทั้งหมดก็คือจาระบีลูกปืนล้อแล้วก็ของเหลวนะครับผมจะถ่ายทิ้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายอันนี้อยู่ใน สิ่งที่เราทำเป็นประจำของเราอยู่แล้วนะครับไส้กรองอากาศทุกอย่างเราก็จะเช็คให้ทั้งหมดนะครับสภาพยางก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับเดี๋ยวเราเห็นตู้ภายนอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับว่า สภาพของตู้เป็นยังไงสภาพของ พัดลมแอร์เป็นยังไงเห็นไหมครับพัดลมแอร์ที่อยู่ข้างในเนี่ยใช้ถึง4ตัวเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตู้เล็กๆแบบนี้นะครับลมแรงมากนะครับแล้วก็ผนังตู้แล้วก็พื้นตู้เนี่ยด้วยมาตรฐานอู่ที่เขาทำจนขึ้นชื่อเนี่ยก็จะผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบที่เห็นนี่แหละครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับมีกันชนเสริมข้างหลังด้วย ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบนล่างนอกในเนี่ยคืออุปกรณ์เป็นสแตนเลสทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าถ้าจะไปวิ่งของที่เกี่ยวกับความเย็นรถคันนี้เนี่ย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับเพราะว่าวิ่งในซอกในซอยเล็กๆเนี่ยโอ้โหคล่องมากนะครับแล้วก็มาดูกันสภาพภายนอกของตู้ก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สภาพช่วงล่างเรามองดูด้วยตาเราแบบนี้เราก็รู้แล้วว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็จะมีกล่องเก็บของด้วยนะครับกล่องเก็บของตัวนี้นะครับเรียนทุกท่านว่า ยังทำด้วยสแตนเลสนะครับเขาทำเป็นสแตนเลสให้เลยนะครับที่ออกมาจากอู่นะฮะแล้วก็ <coughs> คัสซีไม่ต้องห่วงครับอยู่ในสภาพที่สวยงามมากแล้วก็ ภายในห้องโดยสารนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนิดนึงเห็นไหมครับภายในห้องโดยสารก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบอยู่ในสภาพที่สวยงามนะฮะอุปกรณ์ต่างๆวิทยุอุปกรณ์หน้าปัด พวงมาลัยยางปูพื้นเบาะนั่งทุกอย่างนะครับผ้าหลังคาก็ยังอยู่ในสภาพที่ สวยงามแล้วก็ สมบูรณ์แบบนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับน้องเจมส์เปิดดูอีกทีไหมเครื่องเดี๋ยวผมจะให้ดูเครื่องยนต์นะครับ เห็นไหมครับ เครื่องยนต์จะเป็นบล็อก 150 แรงนะครับ เครื่องฝาแดงที่เราจะ ชอบพูดกันนะครับ ก็คือรหัสเครื่อง N04C นะครับ ซึ่งเป็นยอดนิยมใน Hino Expert นะครับ ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็กำลังเนี่ย คนค่อนข้างที่จะ เชื่อมั่นนะครับว่า เครื่องยนต์ตัวนี้เนี่ยสมรรถนะดีนะครับ แล้วก็คุ้มค่า คุ้มราคาคุ้มกับน้ำมันที่จ่ายออกไปนะครับ ตะเข็บต่างๆ สภาพหัวเก๋งก็ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบ เพราะว่ารถคันนี้ อย่างที่ผมเรียนลูกค้าไปนะครับว่าไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะฉะนั้นสภาพรถแล้วก็สมรรถนะของรถนะครับ ไม่ต้องห่วงตู้อยู่ในสภาพสวย ช่วงล่างอยู่ในสภาพที่ดี ตัวรถหัวเก๋งเครื่องยนต์อยู่ในสภาพที่พร้อมนะครับสนนราคารถคันนี้นะครับ ผมตั้งไว้ที่ 630,000 บาทนะครับสำหรับ หลาย ๆ ท่านถ้าสมมติว่าสนใจแล้วก็จะซื้อเป็นเงินสดก็พรุ่งนี้ก็รับรถได้เลยเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าสมมติว่าจะจัดไฟแนนซ์เครดิตดีๆ ก็สามารถที่จะจัดได้เต็มเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ <coughs> ถ้าสนใจนะครับ ก็ประสานงานมาหรือติดต่อมาที่ผมได้เลยชาญชัยนะครับ 0816577048 แล้วก็คุณตุ๊กตานะครับ 0898914921 นะครับ ร้านของผมนะครับอยู่ที่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าหลาย ๆ ท่านยังไม่เคยเข้ามา ยังไม่เคยเห็นดรีมมอเตอร์อยู่ตรงไหนนะครับ ลองพิมพ์เข้าไปใน Google นะครับเข้าไปใน Google Map นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า Dream Motor แล้วก็ Google Map เขาจะพาทุกท่านที่สนใจรถเนี่ยเข้ามาถึงตรงที่ผมยืนอยู่นี่เลยนะครับ มาเลือกมาชมดูนะครับ ว่ารถเราไม่ได้มีแค่รถตู้เย็นนะครับเดี๋ยวน้องเขาจะพาดูนะครับว่าเรามีรถเครนอีกเยอะแยะนะครับ10 ล้อก็มีตู้เย็นตอนนี้กำลังทำอยู่ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ก็ ฝากลูกค้านิดนึงนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจนะครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตาม ดรีมมอเตอร์นะครับ เพื่อที่จะได้ นำคลิปดีๆ แล้วก็ทำคลิปดีๆ ส่งให้กับทุกท่านดูนะครับ แล้วก็หลาย ๆ ท่านอาจจะมีรถที่สนใจอยากจะขายนะครับ อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับ ถ้าสนใจจะขายโทรมาหาผมกิ้งก้างเข้ามาเดี๋ยวผมจะจัดทีมของผมออกไปดูนะครับ แล้วก็สามารถที่จะซื้อกันได้ทั่วประเทศนะครับ ทุกจังหวัดนะครับ พร้อมที่จะไป ถ้าอย่างนั้นก็วันนี้นะครับ ขอจบคลิปรถฮีโน่ดูโทเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ
Asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control.